วิธีเช็คคีย์บอร์ดนะครับว่าคีย์บอร์ดมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันกดได้หรือเปล่าบางคนไปซื้อคีย์บอร์ดมือสองคีย์บอร์ด gaming มาเราไม่รู้ว่าบางปุ่มมันเสียไหมหรือบางปุ่มมันกดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูวิธี test กันนะครับ วิธีนี้นะครับใช้ test คีย์บอร์ดได้กับอุปกรณ์ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก All in One test ได้หมดเลยนะครับให้เราพิมพ์นะครับผมในอินเทอร์เน็ตนะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ key test แบบนี้เลยนะนะครับหลังจากนั้นเราเข้ามาตรงนี้ครับมันจะเป็น key test แบบออนไลน์เป็น key test คีย์บอร์ดนะครับเราคลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกขึ้นมานะครับผมเขาจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับขึ้นมานะเป็นรูปคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับให้เรากด test ได้เลยนะครับตามตัวอักษรได้เลยนะ บางทีเราซื้อคีย์บอร์ดมาคีย์บอร์ดมันแพงนะครับเป็นมือสองนะเราอยากจะรู้ว่าคีย์บอร์ดมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมบางปุ่มเสียหรือเปล่านะครับพอเราเปิดแบบนี้ขึ้นมาเราพิมพ์ที่คีย์บอร์ดได้เลยครับ นี่ครับพิมพ์ตามตัวอักษรได้เลยนะครับตัวไหนที่มันใช้งานได้มันจะขึ้นเป็นแบบขาวๆค้างแบบนี้นะครับผมทุกตัวเลยนะ แต่ถ้าตัวไหนมันกดไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับ มันอาจจะว่างไปในลักษณะนี้ถ้าสมมติมันกดไม่ขึ้นนะ แต่ถ้ามันใช้ได้งานได้ทุกปุ่มเราก็กดไปเลยครับเดี๋ยวมันจะค้างไว้นะครับผม เราก็ไล่ test ว่าคีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะปุ่มไหนที่มันใช้งานได้หรือไม่ได้หรือมีปัญหาหรือเปล่าเราก็กดคลิกได้ครับ แบบนี้นะ ปุ่มไหนนะครับผมถ้ามันมีปัญหามันจะคลิกไม่ติดนะครับ อันนี้คือวิธี test คีย์บอร์ดบางทีเราไปซื้อคีย์บอร์ดมานะครับราคามันสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นคือบางปุ่มเราไม่ได้ใช้งานไงพอบางปุ่มเราไม่ได้ใช้งานไม่ค่อยได้พิมพ์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ไหมแต่พอเราใช้คีย์บอร์ด test แบบนี้ครับเราก็จะรู้ได้เลยว่าทุกปุ่มทุกปุ่มเนี่ยนะครับมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยเวลามันเสียนะครับเราต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะมันเปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวไม่ได้นะครับอย่างเช่นคีย์บอร์ดพวกคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กหรืออ่าคอม พี ซี ต่างๆเนี่ยเวลาคีย์บอร์ดมันเสียเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะครับบางทีเราซื้อโน้ตบุ๊กมือสองมาซื้อคอมมือสองมาเราไม่รู้ว่าคีย์บอร์ดบางตัวมันเสียหรือเปล่าหรือมันใช้งานได้หรือเปล่าเราก็ใช้โปรแกรมนี้ test นะครับไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องเป็นโปรแกรมออนไลน์นะครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับผมฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ